สวัสดีจ้าพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยจ้า วันนี้มาในชุดสีม่วงขาว โอ้ยจะไม่มีเสียง
มามา เสียงแต่ก็ใจเสีย
เสียงอยู่สายเสียง
ว่าได้ลกตำคือแม่แม่แล้ว
ได้อยู่แม่ปกติแต่ว่า
มันดังเออ
แนมกล้องแน่
มันไอจะว่า
อุ้ย
ขั้นข้อมันบอก
ยติ
มันบ่ได้คันคอแล้ว
แม่เดียวขั้นข้อ
หนูเห็นแล้ว
แต่ว่าบ่ไอ
หนูเห็นแล้ว มันเต็มไง ยติลูก
จะออกแล้วนะคะ
ได้แม่หน่อยเนาะ
อ่ะลูกแม่เนาะ
เออกะลูกแม่เนาะ
ไปแล้วไปแล้วเด้อ
เออ
บายบาย
บ่ลูกแม่สิให้คือแม่สิให้คือไผ
เด็กคือไผ คนข้างบ้านนี่หรือว่าแม่นเด้
ว้ายตายแล้ว
แม่ก็ต้องคือแม่เอ็นเอ็นคือแม่
สวยคือโอ้ย สวยว่าเห็นเตียงอ่านมันว่าลูกแม่ก็สวยคือแม่
พอละค่ะสาว กินมัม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 อยู่เออโยมชันนี่ล่ะ
เขาบอกเนี่ยอ่านมาเดียว
อะไรมันเป็นยังไง บอมันถืออันไหนว่าหัน
ไม่ยังอ่ะ
<laughs>
เสียงเสียงยังไม่ได้เสียง
โอ๊ย
เสียงเสียง
เสียงเป็นสั้นเลยเนี่ย
เสียงยัง
ขึ้นมาอีกทีเนี่ย
เสียง
กาวกำลังเหลือมาใส่ ค่อยเหลือออกมา
กระดอ ใส่กระดอ
แม่ไปหยิบงามแท้
ยิ้มงามๆไม่ล่ะยิ้มงาม
สาวเมย์เขาสิไปน้ำกันอยู่ละ
ไป
ไม่เสียงอะไรก็เป็นเสียง ไอหลาย
ๆเออเออญาติกับ
กินมาใหญ่จะลูก
อ๋อ
นั่นเลยกินครับบอก
ว่าแม่บักขามป้อมนะว่าหันนั่น บักทัน
นี่คือทางเห็ดปกตาบนะคะ
กินแล้ว
ครับเดี๋ยวนี้ไอเด็กแล้วจะได้กับช่วง อย่างนี้ เด็กก็สู้มาก ครับครับครับ เออแล้วไปไหนก็ผมเนี่ย
ไว้ทรงผมเนี่ย
พี่มอนที่ไหน
ได้หานาทีแล้วนะ
สาธุ
ปังปังมันมา
เสียงเสียงเสียง
เสียงจงมาเสียงจงมา
เสียงจงมา
เสียงจงมา ย่าออกมาแล้วค่ะ
ย่าออกมาแล้วเดี๋ยวให้กอด
นะ ให้ให้พ่อหลานให้พ่อหลานนะยายเสียงมาให้เสียงมา
ให้กำลังใจหลานเต็มที่เลย
ย่าให้กำลังใจหลานสาวนะครับ
ไปแล้ว
สวัสดีพี่แมนด้วยนะ
เสียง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 
จักรพันธ์กับหมอลำขวัญใจแฟน
ได้มาบุกเบื้องหลัง สาวน้อย
พี่แมนจักรพันธ์ขวัญใจแฟน
หนูสิ
เออแม่จะมา
หนูมีความรักสิบอกหนูเคยทักไปหาคนอยู่ในคนโบราณ
เออ อ่า
หัวหน้าหมอลำหลายๆคณะต้อง
หนูทักใหม่ได้ไหม
หนูทักหนูทักใหม่ได้ไหม
หนูบอกอีหลีหนูเคยทักไปหา
พี่แมนพลาดได้ยังไง
โอ้ยเดี๋ยวมาตั้งผมเองก่อนถ้าหาทางไปมันจะบ่รับ
ยิ่งตอนนี้ เปลี่ยนไปแห้งหาย
แทบช็อกเลย
เดี๋ยวช็อกเลย
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปหลานถ่ายรูปหลาน
ไอ้ล่ะแอดมินไป ผ่านแล้ว
ทักไม่ได้บอกว่านะ
ดูเคยทักไป
อุ้ยเหยียบ ทะเบียนน้ำแน่
แป๊บนึงนะครับ สามสอง เพิ่นสิมาขึ้นวงเฮาได้นี่เนาะ
ฮะ
บอดแม่นนี่
แมนบอ
หรือเพิ่นสิมาส่วนอุ๋งอิ๋งไป
ไปขึ้นบ่ไปขึ้นวงบ่
แม่ไปรับเชิญจังซี่บ่
จ๊ะ
โอ้ได้การนี่เนาะครับไปรับเชิญเนาะ ทางสีสันแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาไปซอยสนับสนุน
แม่
ได้ครับมือนั้นสนับทักไปดีเนี่ย
หนูทักไปอีหลีหนูไม่ได้
ไปไหนไปไหน
ทักไป
หนูทักไปอยู่ แต่ว่าบอดบ่เห็นบอดแม่นบ่เห็น
แมน
เฟซเราถือแฮกตัว
เสียใจจะไปเช็คไปเดียว
ไม่รับเด็กน้อย
แม่แม่เป็นขอคิดเหรอเด้บันนี้เป็นขอคิดเหรอเด้
ไม่ได้รับเด็กน้อย
รีวิวใหม่กันนะเพราะว่าทักทักแชทไปแล้วก็รับ
เราจะขึ้นเวทีแล้วครับ
นิสัยดีเมื่อที่ดีที่ลากันดี ดีใจกับความสำเร็จนะสู้ต่อไปดังนะ
ไปไป
เริ่มไปเก่งๆปัง
ทุกคนแอบชอบพี่เมียนกับชอบพี่เมียนว่าหมดเรื่อง
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากมี แต่ไม่หรอกน้องคือ วาสนาดวงของลูก
ก่อนยาง
พี่เทพมาเร็วๆพี่เทพ
มีการสาว
ไปยังไงเร็วๆเร็วๆเร็ว
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ไปลูกไปถ่ายรูปก่อน หนี ไปค่ะอีลาเกิดเวที
บอกให้กูจะจาก
เงียบ โอเคค่ะ พี่น้องส่งอีลาขึ้น รีบแล้ว วันนี้พร้อมโชว์นะคะ ในชุดสีม่วงขาวน่ารักสดใส ตามเคย โอเคจ้า พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาต ลงคลิปกันนะคะฝากช่องแองจี้ช่างแต่งหน้าน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ Official ด้วยนะคะ